สวัสดีค่ะ น้อยทำสวนนะคะ วันนี้พาทุกคนมาดูน้อยหน่าเพชรปากช่องนะคะ ที่น้อยห่อเอาไว้แล้วก็แก่แล้วค่ะ เป็นรุ่นที่2นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่2นะคะ นี่ ตาเขาแยกออกจากกันแล้วค่ะ ตาเขาห่างแล้วนะคะ ก็นำไปบ่มได้แล้วนะคะ นี่ดูลูกนี้ค่ะ นี่ลูกใหญ่ๆสวยๆเลย น้อยหน่าเพชรปากช่องนะคะ ทุกคน ก็น้อยหิ้วมาจากโคราชนะคะ เป็นพันธุ์แท้เลยนะคะ เนี่ยเขาทาบกิ่งมานะคะ ก็ออกผลผลิตตั้งแต่3ปีแรกเลยค่ะ นี่นะคะ พอเก็บผลผลิตในครั้งแรกนะคะ น้อยก็ตัดแต่งกิ่งเลยค่ะ เห็นไหมคะทุกคนสวยไหมคะ งามหลาย ลูกใหญ่มากเลยจ้ะ เห็นไหม แล้วก็น้อยก็ห่อไว้อีกนะคะ ด้านหลังก็มีห่อไว้รุ่นต่อไปนะคะ เนี่ยด้านบนก็มีที่ห่อไว้นี่นะคะ น้อยใช้บันไดปีนขึ้นไปห่อ ต้นใหญ่มากค่ะ ต้นใหญ่ ต้นสูงประมาณ 1 2 3 เมตรกว่านะคะ แล้วก็นี่นะคะ ให้ดู นี่ศัตรูตัวร้ายของน้อยหน่าทุกชนิดนะคะ ทุกพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์เนื้อพันธุ์หนัง พันธุ์เขียว เพชรปากช่อง ก็คือเพลี้ยนะคะ เพลี้ยแป้ง มาเกาะกินน้ำเลี้ยงที่ใบของนี่นะคะ ใบน้อยหน่า แล้วก็เดี๋ยวจะไปเกาะที่ลูกนะคะ เพื่อดูดกินน้ำเลี้ยงที่ลูกต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งให้เขาไปที่ลูกนะคะ เรามากำจัดเขาก่อนนะคะ โดยวิธีการบ้านๆเนาะ ไม่ต้องใช้สารเคมีนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ เด็ดใบออก เด็ดใบที่มีเพลี้ยแป้งสวยๆนี้ออกนะคะ นี่ แล้วนำมาทำอะไร ใส่ลงไปในถังหมักเลยจ้ะ นี่ ใส่ลงไปนะคะ ก็พลิกดูว่ามีอีกไหมนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นรอยไข่เล็กๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เด็ดออกให้หมดเลย แล้วก็ทำการเด็ดนะคะ แล้วก็ตัดแต่งนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่ ก็พยายามเก็บออกบ่อยๆนะคะ ใส่ลงไปในถังหมักเลยนะคะ เดี๋ยวดูกิ่งนี้ นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวน้อยเด็ดออกมาก่อน นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ เสร็จแล้ว เราก็ นี่ค่ะ หมักลงไปเลยนะคะ อันนี้เป็นถังน้ำหมัก มูลวัวนะคะ ที่น้ำหมักเอาไว้เนาะ นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ จะเติมกากน้ำตาลลงไปหน่อยก็ได้นะคะ ทั้งเพลี้ยทั้งใบน้อยหน่านี่ก็จะเป็นน้ำหมักอย่างดี ให้กับเราเพลี้ยก็จะมีโปรตีนนะคะ ใบน้อยหน่าก็จะช่วยพอเขาหมักนะคะ แล้วก็ย่อยสลายแล้วนี่ก็จะช่วยไล่แมลงได้อย่างดีนะคะ เนาะเป็นการกำจัด เพลี้ยนะคะ โดยวิธีการง่ายๆนะคะ แต่ว่าเราต้องขยันเด็ดใบออกนะคะ ถังนี้นี่พามาดู จุลินทรีย์ EM นะคะ สวยๆ ถังใหญ่เลยค่ะ นะสองถังนี้ถังไซส์ใหญ่สุดเลยค่ะที่มีนะคะ ที่มีอยู่ในท้องตลาดนะก็เป็นไซส์ใหญ่สุด กี่พันซีซี ก็ไม่รู้นะคะ นี่ค่ะเป็น EM ที่ น้อยหมักจากเปลือกสับปะรดแล้วก็ เปลือกของมะละกอนะคะ อันนี้ก็ได้นำไปใช้ ใส่ ชักโครกนะคะ ใส่ท่อน้ำทำให้ลดกลิ่นนะคะได้อย่างดีเลยนะคะ นี่สวยแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะตัก นี่นะคะ นี่ดูน้ำนะคะเพื่อนน้ำเขาจะออกสีสวยแล้วนะคะเนี่ยนะคะ นี่อย่างนี้ก็คือนำไปใช้ได้นะคะ ใช้ได้ดีเลยนะคะ นี่ นมเปรี้ยวนะคะ ถ้าใครอยากให้เป็นเร็วนะคะ ใส่นมเปรี้ยวลงไปด้วยนะคะ กากน้ำตาลนมเปรี้ยวแล้วก็เปลือกผลไม้ โดยเฉพาะเปลือกสับปะรดใส่ลงไปเยอะหน่อยนะคะ น้ำเปล่า นะคะ ก็อัตราส่วนก็พอเหมาะนะคะ ก็อย่าให้น้ำ เยอะกว่าเนื้อเกินไปนะคะ ก็ไม่มีหลัก ไม่มีอัตราส่วนที่ตายตัวนะคะเพื่อนๆนะพอน้ำเขาย่อยแล้วเขาก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบน ส่วนเนื้อก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ เราก็จะตักสะดวกนะคะ เดี๋ยวน้อยก็จะกรอก นี่นะคะ เตรียมขวด มาไว้แล้ว เดี๋ยวจะกรอกใส่ขวดไปไว้ใช้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ นี่ค่ะ ขอบำรุง ต้นน้อยหน่า เดี๋ยวก่อนจะเก็บลูกก็ขอบำรุงด้วย นี่นะคะ ปุ๋ยคอกมูลวัวมูลโคขุนนะคะ นี่มูลโคขุนก็จะละเอียดแบบนี้แล้วก็มีธาตุอาหารสูงนะคะ เพราะว่าเขาเลี้ยงด้วยหัวอาหารนะคะ ก็มีพวก ข้าวโพดนะคะ แล้วก็ถั่วเหลืองกากถั่วเหลืองต่างๆเนาะ ค่ะ นี่อ่ะลองใส่เข้าไป นี่นะคะ ใส่เข้าไปรอบๆต้นอย่างนี้ นี่นะคะใบของอ้อยแล้วก็ใบของ น้อยหน่าที่เราตัดออกนะคะ เราก็นำมาตัด นะคะแต่สับเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ มาห่มไว้ โคนต้นของ น้อยหน่าเลยนะคะเพื่อที่จะเป็นปุ๋ยอย่างดีนะคะ สังเกตดูว่าถ้าไม่มี พวกใบไม้แล้วก็ อินทรีย์วัตถุพวกหญ้าแห้งอะไรอย่างเงี้ยอยู่คลุมโคนต้นให้เขาเนี่ย เขาจะไม่ออกลูกนะคะปีที่แล้วไม่ออกลูกเพราะว่าน้อยปล่อย โคนต้นให้เกลี้ยงมีแต่คือเอาพวก เศษต่างๆออกหมดเลยลองดูนะคะว่าเป็นยังไงปรากฏว่าปีที่แล้วไม่ติดลูกค่ะ น้อยก็เลยมา ใส่ใบไม้นะคะเอาใบไม้คลุมที่โคนอันนี้สำคัญนะคะเพื่อนเขาจะได้ปุ๋ยนะคะจากใบไม้ที่ย่อยสลายแล้วและก็เขาจะ พ้นจากแสงแดดรากของเขาจะพ้นจากแสงแดดเขาก็จะปรุงอาหารได้ดีนะคะเขาก็จะ ลำเลียงอาหารไปให้กับ ลูกกับใบได้ดีนะคะเพราะว่าเป็นการทดลองลองมา2 ปีนะคะปีที่แล้วไม่ติดลูกปีก่อนหน้านู้นน้อยก็หมักเอาไว้แบบนี้นะคะก็หาใบไม้ใบหญ้าคลุมไว้แบบนี้นะคะติดลูกดีเลยค่ะนะเว้นปีหนึ่งปีที่แล้วไม่ได้ ใส่ ใบไม้คลุมไม่มีลูกพอมาปีนี้มีลูกนะคะติดลูกให้หลายลูกเลยนะคะอันนี้เป็นรุ่นที่2แล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอเก็บก่อน ได้ยังคะ น่าจะได้แล้วแหละ นี่ ตาเขาแยกออกมาแล้ว เดี๋ยว ใส่ อึบ ใส่ลงไปใน นี่ค่ะ นี่เห็นไหม เดี๋ยว ลูกนี้ได้หรือยัง ลูกนี้ได้หรือยัง เดี๋ยว ลูกนี้ก่อน นี่ลูกนี้สวย เก็บ2ลูกก่อน ลูกอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน ลูกอื่นเดี๋ยวค่อยเก็บเพราะว่า2ลูกนี้จะดูแก่กว่าเพื่อนนะคะ ดูตาเขาแบบ นวลนวล แยกเยอะกว่าเพื่อนนะคะ2ลูกนี้ก็เกือบกิโลแล้วนะคะ นี่ นะ ไหนหนา นี่ค่ะ งามๆนะ นี่ เดี๋ยวน้อยก็จะนั่ง นี่นะคะกรอก EM ค่ะ EM ไปไว้ใช้ ก็พาเพื่อนๆมาดูนี่แหละค่ะ น้อยหน่าเพชรปากช่องที่เราปลูกเองนะคะ ถ้าเรามีพื้นที่ปลูกไว้สัก10ต้น20ต้นนี้ได้ขายเลยนะคะทุกคน ขณะที่ภูเก็ตเนี่ยฝนตกไม่ได้เหือดแห้งเลยนะคะ ทั้งวันทั้งคืน ก็ยังมีผลผลิตมาให้ นะคะได้ทานได้ชิม เป็นที่น่าพอใจเลยแหละ นะคะ แล้วที่อื่นที่ ปริมาณฝนไม่ค่อยเยอะแบบนี้น่าจะปลูกได้ดีกว่านี้นะคะ เพราะว่าน้อยหน่าเพชรปากช่องนี่เขาก็ไม่ได้ชอบฝนมากมายเนาะ อย่างที่ปากช่องที่โคราชเนี่ย เขาก็เป็นพื้นที่สูงนะคะ เนี่ยค่ะ เพลี้ย เขาเป็นพื้นที่สูงใช่ไหมคะ เขาก็ จะระบายน้ำได้ดีอย่างดินที่โคราชเนี่ยดินที่ปากช่องนะดินที่ปากช่องจะอุดมสมบูรณ์มากนะคะ ปลูก อ้อยปลูก น้อยหน่าข้าวโพดอะไรได้ผลผลิตดีทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ น้อยหน่าเพชรปากช่องเนี่ยถ้าเราตัดนะคะถ้าเราตัดแต่งกิ่งของเขาเนี่ยเวลาเขาแตกออกมาเนี่ยเขาก็จะ มีช่อดอกออกมาด้วยนะคะเนี่ยช่อดอกออกมาด้วย นะคะ เนี่ยค่ะจะมีช่อดอกติดออกมาด้วยเลย เราต้องตัดแต่งกิ่งกันบ่อยๆเพราะว่า เขาโตเร็วนะคะโตเร็วมากกิ่งก้านนี่ยาวเฟื้อยเลยนะคะถ้าไม่ตัดนะ ต้องตัดออกนะคะ เนี่ยค่ะ กิ่งยาวกินพื้นที่บริเวณกว้างเลยนะคะ ก็วันนี้พาเพื่อนๆมาดู นะคะว่าน้อยบำรุงน้อยหน่าเพชรปากช่องอย่างไรนะคะถึงติดลูกติดผลให้ได้ชิมนะคะ เพื่อเป็นการปลูกในตัวเมืองในจังหวัดภูเก็ตนะคะเพื่อนๆเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาดูมาชมนะคะแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้ในวันนี้นะคะขอให้ทุกคน มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ